มาสวนเก็บสะเลียมกั๋นเจ้า ดอกสะเลียมก่ำลังเริ่มบานแหมละ นี่เป๋นรอบตี้สองตี้จะมาเก็บกั๋น สวนนี่จะอยู่ไก๋บ้านสักหน่อยนึ่ง ประมาณ 2 กิโล ท่านประธานเปิ้นก็มาก่อนสักพักแล้ว ก่ำลังแม่นก่ำลังสอยอยู่หั้น รอบนี้ดอกบ่ค่อยบานเต้าใด ก็เก็บง่ายหน่อย บ่ต้องได้เด็ดดอกตี้บานออกนัก เก็บดอกสะเลียมบ่ได้ยาก แต่ว่ามันใจ๊เวลา เพราะว่ามันจะจ๊าสักหน่อยนึ่ง วันนี้กะว่าน่าจะได้บ่นักเต้าใด เพราะว่าสะเลียมมันต้นน้อยเนาะ เก็บไปรอบแล้วนี่ได้นักอยู่พอประมาณ รอบตี้สองนี่มันก่ำลังจะเริ่มออกเป๋นช่อน้อยๆ อยู่ ต้องรอหื้อมันใหญ่ขึ้นมาแหมหน่อยนึ่ง ก็บ่เป๋นหยัง ได้เต้าใดก็เต้าอั้น ถือว่าเป๋นก้ากับข้าวกับป๋าไป ถ้าเป๋นเก๊าใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ นี่ถ้าจะได้หลายอยู่ แต่นี่ก็ปลูกหลายปี๋แล้วนะ แต่ว่าเฮาตอนลงตวย และแหมอย่างปลูกไว้ใก้กับต้นฉำฉา ต้นฉำฉามันบังมันหงำ มันก็เลยทำหื้อเก๊าสะเลียมมันบ่ใหญ่ แล้วก็บ่ค่อยมีดอก บ่งามอีกอะ เวลามาไฮ่มาสวนเนี่ย ท่านประธานเปิ้นจะมีความสุข ตังหลังสวนก็จะมีลำน้ำ เป๋นน้ำห้วยเนาะ เวลาเก็บสะเลียมไปมันก็จะมีเสียงน้ำไหลไปตวย บรรยากาศดีขนาด นั่งมัดไปก็เม้ามอยไป เผลอแป๊บเดียวเตี้ยงแล้วกู้คน ได้เวลากิ๋นข้าวแหมละ วันนี้ทำงานเกิ่งวันได้สะเลียมกระสอบนึ่ง